ฉันก็แค่อยากจะเป็นพี่สาวที่ดีให้อีเลียม แล้วก็เป็นลูกที่ดีให้กับแม่
บางที เราทุกคนนี่แหละ ที่เป็นคนสร้างเด็กขี้อิจฉาขึ้นมาในใจของอีเรียมมัน
มึงเกือบเหยียบอะไรเข้าไปมึงรู้ไหมเนี่ย หนามของมันเนี่ยทิ่มทะลุรองเท้ามึงได้เลยนะ มึงรู้ไหมว่าพิษของมันอะถ้าใครโดนเข้าไปแล้วก็ <laughs> ยังไงก็ไม่มีทางรอดหรอกจ้ะ
เออพี่เชิด พี่ว่าอีเลียมอะไรนั่นน่ะ มันจะกล้ามาวะพี่
มาไม่มามันไม่สำคัญหรอกเว้ย มันสำคัญว่าอีเลียมนั่นน่ะ มันซิงอยู่หรือเปล่า เพราะถ้ามันไม่ซิง ก็ชิบหาย
ทำไมวะพี่
ก็ถ้าเผลอไปซัดคนไม่ซิงเข้า จะทำให้พี่ไทยธาตุไฟแตก แล้วก็จะตาย
แม่ ฉันมีแผนแล้วสิแม่
ยังไงวะแรม
อีเลียมระวังอีเลียม
ไอ้ฟักทอง
มึงระวังอีเลียมมึงระวัง มึงระวังขามึงระวัง
ตรงนี้มันแคบ เอ้ย
ไอ้อิน มึงไม่เอาเหล้าหายใหม่ให้พี่เขาดิ
ได้พี่
แม่เอาว่านจิตลันจวนมา เฮ้ยจะดีเหรอ เอามาเถอะแม่ ว่านจิต
เนื้อหมดแล้วเหรอพี่
โอ้ ข้างล่างมีเยอะ มึงไปกับกู ไป
ไป
โอ๊ย เดินป่ามาตั้งไกล แผลเต็มตัวไปหมดเลย
โอ๊ย โอ๊ย อย่าเข้ามา อย่า
เฮ้ยพี่ไทยพี่ไทย ตั้งสติหน่อยดิวะ เดี๋ยวก็ตายห่าเลยมึง พวกมึงทำอะไร มึงวางยากูเหรอ มึงวางยากูเหรอ
อีเลียม ระวังหน่อยนะมึง
อะไรวะ
ในแผนที่มันบอกว่าตอนนี้เรากำลังเดินเข้าใกล้จุดที่มันอันตรายอีกจุดหนึ่งของป่าแล้วนะเว้ย
เหรอ
เออ
จับพวกมัน มัดไว้ข้างล่าง
มึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
โอ้เสียงอะไรวะ จุดอันตรายจุดที่2อยู่ในป่าโปร่ง มันคือดงงูเห่าเพลิง อีเลียม
อะไรวะ
งูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะ
มาเว้ยเฮ้ย
เออโอ้ย
เนี่ยทางนี้แหละ
ทำไมมันเดินเร็วจังวะ
มึงก็มาให้ไวสิวะ
ก็ตาไม่ดีนี่วะ
มึงช้าเงี้ยมันจะไม่ทัน้กูจะโอ๊ย
โอ ย เอาอะไร
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร
กูเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย
อะไรวะ
โอ๊ย
อะไรชิบหายแล้ว
หมอ
นี่มันข้อกระสุนป่าพันน้ำสั้นถ้าใครเหยียบเข้าไปแล้วก็พิษมันจะเข้าสู่ขาวิ่งขึ้นสู่ร่างกายแล้วพิษมันจะกระจายตามเส้นเลือดขึ้นสมองทำให้เสียชีวิต
บรรลัยแล้ว
<laughs> ทำไงอ่ะกูยังไม่อยากตายอ่ะ
ตัดขาเอามีดมา
ตัดขามีดเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ๊ยมึงไม่หาวิธีอื่นก่อนไว้โอ๊ย
วิธีอื่น เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง
โอ๊ย
โอ้โหท่าทางจะคิดอีกนานอะตัดขาเลย
โอ๊ยสัตว์ไอ้มึงก็ตัดอย่างเดียวเลยไอ้หมอมันคิดอยู่โอ๊ย
อ๋อคิดออกแล้ว นี่
อะไรวะ
ฉันมีนี่ไผ่น้ำตาลเอามาบดให้ละเอียด แล้วก็กลืนลงไปมันสามารถหยุดพิษได้
เอ้ารอเหี้ยอะไรมึงก็บอกสิ
แป๊บนึง
โอ๊ยกูปวดมากแล้ว
เฮีย
นอกจากงูยังมีเหี้ยอีกเหรอ
ก็งูแหละมันเอาเพื่อนมันมาด้วย
กี่ตัว
3
3 ตัวเลยเหรอวะ
30
โอ้ยไอ้หมอไอ้สัตว์มึงจะตำถึงเช้าเลยหรือไง มึงเห็นไหมเนี่ยพิษจากขาลามขึ้นปากแล้ว
ดีไปตำเองเถอะ
เฮ้ย กูว่าไม่ทันแล้วแหละ ตัดขาออกเลย
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมึงไอ้หมอ
อะไร
เล่มมือหน่อย
รู้แล้วนะ
โอ้ยกูปวดมากอ่ะ
โอ้ยมันเหนียวใบมันเหนียวมันบดยาก
โอ้ย
มากูช่วย
เฮ้ย โอ้ยทำไมวันนี้มันเหนียวผิดปกติวะเฮ้ย ชิบหาย ยี่พิษ
มึงหยิบเหี้ยอะไรกูเคี้ยว
จะหยิบไผ่น้ำตาลยาแก้พิษ จะไปหยิบไผ่แดงยามีพิษ ใครกินเข้าไป เส้นเลือดในประสาทจะแตก แล้วหมดความรู้สึก
โอ้
สวยแล้วกู
ไอสัตว์หนักกว่าขากูอีก
อีเลียมแล้ววะ
โอ๊ย โอ๊ย ชิบหายแล้วอีเลียมเอาไงดีวะ
กรรมฐานภูเขาไฟ ปลอดภัยแล้วไอ้ฟักทองเฮีย
ผงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอีเลียม
กรรมฐานภูเขาไฟพวกงูมันกลัว
มึงเอามาจากบ้านว่างั้น
อือหือน้ำหมอให้มา
แล้วทำไมมึงถึงไม่รีบใช้วะปล่อยให้กูวิ่งหนีงูเนี่ยฮะ
กูลืม
เฮ้ย เลอะไปหมดเลยเนี่ย
หน้าแดงไปหมดแล้ว เส้นเลือดกำลังจะแตก กำลังจะหมดความรู้สึก
ไอ้สอน ไอ้สอน มึงเจ็บไหม
กูเจ็บตั้งแต่เปียแรกแล้ว แต่ทำไมกูหนาวจังเลยวะ
นั่นไง พิษกำลังเข้ากระแสเลือด แล้วมันจะหนาวหนาวขึ้นกว่าเดิม ทำไมธาตุไฟกำลังจะแตก
ถ้ามึงหนาวงั้นกูจะกอดมึงไว้มึงจะได้ไออุ่น
ไอ้โต กูว่ามึงต้องตัดขาออกละโอ๊ยทำไมกูหนาวจังวะ
กูจะกอดมึงเองไอ้สอน
ไอ้โตกูว่าตัดปากออกโอ๊ยอุ้ยหนาวชิบหายเลยนี่กูอยู่阿拉สก้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้หมอ
ว่าไง
มึงทำเหี้ยอะไรสักอย่างสิวะคิดสิ โอ๊ยกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย คิดออกแล้ว
ทำยังไง
นี่ไงก็เอาผายน้ำตาลนี่แหละ นี่ ไม่ต้องบดเคี้ยวไปเลย
โอ้ไอ้สัตว์ ทำไมไม่ให้เคี้ยวตั้งแต่แรกไปตำอยู่ได้
ก็นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวเขา กูหนาวมาก ค่อยๆ
ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยว โอ้ยเหมือนให้อาหารเป็ด ค่อยๆขย้อนขย้อนเข้าไป
เกือบไม่รอดแล้วกูเนี่ย เพราะมึงคนเดียวเลยเฮียหมอ
โอ้โห
นี่ไอ้หมอ มึงเป็นหมอจริงหรือเปล่าวะ
อ้าว ปนามเข้าไปทำดีไม่เคยได้ดี
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วฟักทองหายไปไหนวะ
น้องสาว ลืนทางไม่เท่าไร แต่เธอลืนในใจพี่บ่าว หาทางออกไม่ได้นี่
ทำไมเจอแต่นี่อีกแล้ววะ
ไอ้ไร่น้องสาว แรงไปเรื่อย เดี๋ยวก่อนน้องสาว อย่าเพิ่งรีบเห็นเดินเหนื่อยๆกินน้ำพี่บ่าวก่อนไหม
น้ำอะไร
น้ำชา ชาชัก
เอาจริงเหรอเนี่ย
ชาชักพี่บ่าวนี่ ชิมเข้าไปนี่ อร่อย ดูฝีมือพี่บ่าวนะ ข้ามหัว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 น้องสาวข้ามหัว ว้า เม็ดแล้วน้องสาวเม็ดแล้ว
โอ้ยเสียเวลาจริงๆ
น้องสาวอาปากชาชักมาแล้วน้องสาวอาปาก
อีเลียม
รอยยังหู
อีเลียม
รอยยังหู
อีเลียม มึงเป็นอะไรของมึง
ฝัน
ฝันว่าอะไรวะ
กูฝันเห็นผู้ชาย กูไม่เข้าใจ
เออ
ทำไมผู้ชายในฝันของกูมันจะต้องเป็นอีกคนคนนี้ตลอดเลยวะ
หน้าสิวหน้าขวานนี้มึงยังฝันเห็นผู้ชายกับอีเลียม จริงๆเลย อะไร ว้ายเฮ้ยอีเลียมอะไรอะ อีเลียม
เฮ้ย ลุง ลุง ลุง
ดีนะว่ามือกูไว
โอ้ย
นี่มันใช่เวลาที่มึงจะมาเล่นไหมเนี่ย
พวกลุงนะเปลี่ยนใจมาช่วยฉันแล้วเหรอจ๊ะ
ก็เออสิวะ
เฮ้ย ไอเอ็น มึงมาอีก3ตัวนะออกมาข้างนอก
แย่ละ ท่าทางฝนกำลังจะตก
ใช่เลย อีกไม่นาน ฝนต้องตกที่เขาพระการ
ฮะถ้าฝนแรกมาถึง ไอ้พวกโจร มันจะฆ่าครอบครัวเรานะอีเลียม
โอ้มึง
ถ้าฝนตก มึงยิง
ได้เลยพี่
ปักตะไคร้
อะไรของมึง
ถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัวฝนมันจะหยุดตก ฉันต้องปักตะไคร้
แล้วแถวเนี้ย เอ็งจะไปเอาตะไคร้มาจากไหนอะ
กูมี เร็วนี่อีเลียม
ขอบใจมากจ้ะนะหมอ
อีเลียมอะไรของมึงเนี่ย
อีเลียมมึงโดนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ้าฉันยังไม่เคย
ไม่เคยเฮียอะไรตกยังหาขนาดเนี้ย
เว้ยบอกว่าไม่เคยไงถ้าเคยต้องรู้สึกแล้วดิ
คืนนั้นมึงหลับลึกหรือเปล่า
เว้ยบอกว่ายังไม่เคยโดน
โอ้โห ก็ปักตะไคร้แล้วทำไมยังตกอยู่วะ
เชี่ย นี่ไม่ใช่ตะไคร้นี่มันต้นหอม
ชิบหายยิบผิด
รีบเอาตะไคร้ให้มันสิ
โอ้โห
เร็ว
โอ้ย
กูจะยิงพวกมึงตัวไหนก่อนดีวะ เอามึงก่อนแล้วกันนะ
อย่ายิงแม่ฉันนะ
รักแม่มากอะมึงอะฮะ
โอ้ย อีเลียม เดี๋ยว เอามันไปเก็บ
มาดิ ไป เข้าไปเลยมึง
สงสัยทุยๆมันจะคลั่งแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นแง่ๆเลยจ้ะหลวงปู่ อีเลียมมันอุตส่าห์ฝากให้ฉันช่วยดูแลทุยๆแท้ๆ
ทุยทุยเนี่ยมันไม่ได้คลั่งหนีไปหรอก แต่มันเป็นควายรู้คุณคน อยากจะไปช่วยเจ้าของมันต่างหากล่ะ
มันจะไปช่วยอีเลียมเหรอจ๊ะ แล้วทุยๆมันจะไปถูกทางเหรอจ๊ะหลวงปู่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
นี่ขนาดเรายังไม่เจอโจร